เออ อันเราลมนะเราก็ลมได้ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าเราบ่ได้ลมทางผู้บ่าวสู่สาว
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดากับพี่แหละทุกคนเลยก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องโบเพิ่นเนาะโดยอ่ะซะพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้ก็โอ้ เพิ่งจะมาฮอดทุกคน <laughs> ยืนอยู่เนาะ โดยป้าสาวพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางอ่ามุกดาสิพาเข้าไปโอลมทักทายสบายดีทางน้องโบเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็ค่อนข้างว่าโอ้หลายมื้อเติบเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คิดฮอดคิดถึงโดยป้าสาวพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันโดยอ่าพี่ใดทุกคนเลยเนาะมากะโอ้มาอยู่เฮือนหลังเก่าเพิ่นคือเก่าทุกคนเลยเนาะอ่ามื้อนี้ก็น้องเพิ่นมาทางพี่บ่มื้อนี้ก็เฮือนหลังนี้ก็จะเป็นของอ่าแม่เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสั้นกะทางสาวมุกดากะสีพาเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องโบเพิ่นกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหยังเฮือนหลังเก่าเนาะพุ่นน่ะโอ้อ่ะสบายดีอีล่ะโดโอ้เอาเอานั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะตัวนี้ตั้งนี่ให้เอื้อยบ่น
ดี โดย โดย
อ่ะโอ้มีตังมาให้เรียบร้อยทุกคนเลยฮ่าเป็นอะไรอันนี้
ย่างมานี่ล่ะมาเจาะเบิ่งเฮือนบ่ได้มาหลายมื้อละ
อืมมาเจาะเบิง
โดย
ยังอยู่คือเก่าแม่นบ่
อยู่กับ
<laughs> ยังอยู่คือเก่า
ย่าน ย่านว่าลมเอาไปแต่มื้อนั้นแล้ว
โอ้ยันว่าลมเอาไปพะนะเป็นได้ฟ้าลมฝนตกแห้งบ่
ก็แห้งมื้อนั้นน่ะฝนตกแห้งทางก็จนจะขาดพู้นแหละ
อ
น้ำเพราะว่าน้ำนั่นมันลม
ื ม โดย เป็นอะไรอีหล่ะท้องใส่เจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ก็ดีแล้ว ดีขึ้นแล้วดี
อืม ยังพกยาตลอดอยู่บ่
ก็กินอยู่กินกันไว้ย้านแบบถ้ามันเจ็บก็แบบกินหั้นนะแต่ว่ามันก็บ่ได้มีอาการเจ็บโดนเลยแหละ
อ
มันืเซาแล้วเรากินยาตลอดกินยาเป็นน้ำ
ม โดย อืมโดยอ่าดีแล้วล่ะเนาะก็มี เอฟ ซี หลายคนอยู่ที่ทักมาหาโอ้เป็นอะไรเด้ว่าอาการน้องโบดีขึ้นแล้วบ่เพิ่นว่า
โดย
ก็ดีขึ้นแล้วเนาะอีหล่ะเนาะไคแน่แม่นบ่
โดยดีขึ้นแล้วโดย
อื มก็พยายามกินอ่าตัวที่เพิ่นบ่ให้กินก็บ่ต้องกินได้อล่ะเด้อคาร่ำเด้อ
โดย
ขาดำขาลำเนาะเพราะว่าอ่าคือว่าแหละเดี๋ยวจะหน่อยใส่ซอสดีล่ะเอ้ย
โดย
ยังน้อยยังหนุ่มนึงใส่ซอสมันบ่ได้ได้เฮ้ยเนาะ
โดย
เด้อโอ้ ก็ดีแล้วล่ะก็คืออ่ะดีขึ้นหลายแล้วเนาะ
โดย
อืมบ่ได้เข้ามาหาหลายมื้อเลยทุกคนเลยคิดฮอดคิดถึงเอื้อยอยู่บ่นี่
คิดฮอดหั้นแหละ
อื
คิดฮอดฝันแบบคิดนอนก็มื้อนั้นก็ฝันเห็นว่าเอ้อมุกดาวันมาหาก็ตื่นมามื้อนี้ก็เอื้อยมาหาอีหลีดีใจเลย
ม อื ม <laughs> โอ้แม่นบ่โอ้ดีใจดีใจเด้ซั้นฝันโอ้เป็นจริงอีหลีเนาะฝันนี่
โดย โดย
อย่าลืมมาเลขสามตัวเด้อ
โดย
<laughs> เออโดยอ้าวสากก็คือได้เห็นคลิปบ่คือว่าโพดโพแท้อีหล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้มาเคลียร์ประเด็นใจกันดูหั้นเออ
<laughs> ก็แบบว่าอันคลิปออกไปก็มันเป็นแบบ เพิ่นก็ถามมาก็ตอบแบบก็บ่ได้ตั้งใจสิเว้าหั้นนะ แบบว่ามันแบบได้เว้าแล้วมันก็เลยเว้าไปเลยมันต่อกัน
โดย เอามาจั่งใดก็ มาเปิดใจร่วมกันก่อนเนาะสักคราวหนึ่งทุกคนเลย
โดย
ก็หลายๆคู่หลายๆคนก็น่าจะเห็นคลิปเนาะอ่า
โดย
ว่าน้องโบ <laughs> แม่นบ่อีหล่าเอ้ยว่าส่ำรุ่นพ่อรุ่นพ่อตู้เฮาได้ได้ <laughs> เป็นแนวใดวะ
แบบว่าอันที่ว่าเว้ามาหั้นก็คือแบบว่า เออ อันเราลมนะเราก็ลมได้ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าเราบ่ได้ลมทางผู้บ่าวสู่สาวเราแบบว่าเรานับถือเพิ่นแบบเออเป็นพ่อบุญธรรมหรือว่าลุงหรือว่าเราก็ให้เพิ่นนับถือเราเป็นลูกเป็นหลานจั่งซี้นะ
อ่า อ
คือเพิ่นืแชตมาลมนำเราก็ลมได้เราบ่ได้รังเกียจเพิ่น
ม โอ้ก็ความหมายก็ตีบ่เบิดเนาะ
โดย โดย
<laughs> เอาแต่ประเด็นก็เลยบ่ได้ตีความหมายทุกคน
โดย
<laughs> เออก็คันสิเว้าแล้วก็คือจั่งน้องเพิ่นนี่ก็อ่า คนอยู่ในโซเชียลเนาะ
โดย
ก็คือเว้าหั้นแหละทุกคนนะอายุส่ำใดก็น้องเพิ่นก็บ่เคยรังเกียจเนาะก็คือลมแอนได้เบิดก็เรื่องความรักนี่ก็
โดย โดย เอาไว้ก่อน
อ่าเอาไว้ก่อนเนาะก็
โดย
เรื่องอายุหลายนี่ก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะอีหล่ะเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็คือเว้าหั้นแหละน้องเพิ่นก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ก็ว่าบ่อยากให้เว้าซะเรื่องนี้หั้นเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย โดย
<laughs> โดย <laughs> ก็คือมื้อนี้ก็มาถามความจากใจหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าโอ้ยว่าเป็นจั่งใดเด้น้องสาวเอ้ยนี่ <laughs> ก็คือสิ่งที่เว้าไปก็คือแบบว่าอ่าแบบการหลายๆผู้หลายๆคนที่เพิ่นทักมาลิ้นนำเนาะก็คือเราก็ลมได้แม่นบ่อีหล่ะ
โดย ลมได้
แต่ว่าเรื่องอ่าเป็นชู้เป็นแฟนนี่ก็มันก็บ่แม่นเนาะโดยเพราะว่าคือเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าอายุส่ำนั้นก็อ่าสิว่าแนวใดก็บ่แม่นว่าส่ำรุ่นพ่อเนาะส่ำว่าพ่อตู้เราเนาะพ่อเรานี่มีแต่เท่าใดล่ะพ่อเจ้า
โดย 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 พ่อเราก็ห้าสิบปลาย
อืมหาก็ห้าสิบเนาะ
โดย
โดยก็คือเว้าหั้นแหละทุกคนเนาะก็อ่าเรื่องนี้หั้นลมได้เบิด แต่ว่าลมด้วยความรักความแพง แบบลูกแบบหลานแบบอ้ายรักน้องรักเนาะ
ก็ โดยก็คือชี้แจงจั่งซี้แต่ว่าเมื่อจบประเด็นออกบ่เบิดพอดีว่าเพิ่นก็จบคลิปก่อนนะก็เลยบ่ได้เว้าให้เบิดก็มื้อนี้ก็สิมาชี้แจงให้ฟังใหม่คือคลิปเมื่อวานก็เว้าไปแล้วก็คือ
โดย <laughs>
เอฟ ซี หลายๆคนมันคือสิเห็นแล้วก็เราก็
อืม
ออกมาขอโทษเพิ่นแล้วว่าเราเว้าผิดพลาดประการใดก็เราก็ขอโทษหั้นนะ
โดยก็อ่าบ่เป็นหยังเนาะก็
โดย
อ่าคนเรามันก็คือเว้าหั้นแหละแบบอ่าเรื่องผิดพลาดมันก็มีกันทุกคนเนาะโดย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
โดย มีผิดแล้วก็ต้องมีถูกเนาะโดย
โดย โดย ก็มีแต่คือเอื้อยก็อยากแนะนำเนาะทุกคนเลยก็แบบอ่าเรื่องชู้แฟนว่าซั่นซะเนาะอีหล่ะเนาะก็บ่อยากให้ฟ้าวคิดฟ้าวอ่านเนาะช่วงนี้เพราะว่าอ่าสิว่าจั่งใดล่ะ
โดย
แบบก็คือจั่งน้องเว้าหั้นแหละแบบว่าอั่นอยากให้มีอ่าเป็นแล้วเรือนแล้วซานก่อนหรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย โดย
คันสิเปิดใจอ่าลมไผรักไผก็ให้คิดเบิ่งคักคักตอนนี้อีหล่าจักปี
สิบแปด
โอ้สิบแปดเนาะคันว่าบ่ได้แท้ก็ให้หว่างอายุซาวปีหรือซาวปลาย
เก้าปีเก้าเอ็ดเนาะโดย
จั่งเปิดใจลมเนาะเพราะว่าคือเว้าหั้นแหละก็ในเรือนก็ตู้เฒ่าก็มีแต่โตแม่นบ่
โดย
อืมเบิ่งเพิ่นก็ก็อยากให้แบบมีเวียกเฮ็ดงานทำอีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
มีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองแล้วก็มีความรับผิดชอบเป็นของตัวเอง
โดย
อ่าเราจั่งอ่าเปิดใจลมกัน
โดย
คือตอนนี้ก็อายุยังหนุ่มยังน้อยก็บ่บ่อยากให้ฟ้าวคิดปานใดเรื่องนี้เนาะ
โดย
โดย <laughs> ก็คือเว้าหั้นแหละเพิ่นถามมาเราก็ตอบเนาะ
โดย
<laughs> แต่ความเป็นจริงก็ตอนนี้เดะซะ
ก็คือก็คือยังเอาไว้ก่อนหั้นแหละความรักก็คือแบบยังบ่ฟ้าวคือแต่ว่าคันแชตมาลมมาคุยแบบเออถามทักทายสบายดีกันจั่งซั้นจั่งซี้น่ะคือน้องลมได้
อืม โอ้ยบ่เป็นหยังดอกแม่ <laughs> โดยอ่าสวัสดีทางแม่น้องโบเนาะ <laughs> โดยโอ้มาทางใดเด้นี่
จะเลี้ยงงัวเลี้ยง
โอ้
ไปเลี้ยงรับจ้าง
โดย อืมโดย
คือแบบว่าตกไปเห็นมาก็คือไว้ก่อนแต่ว่าถ้าโทรมาลมแบบลมแบบมาถามเป็นจั่งใดไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ก็คือน้องน่ะลมได้แต่ว่าความรักก็คือหลักๆก็คือเอาไว้ก่อนแหละเพราะว่าอยากให้เรือนแล้วก่อน
โดย
เพื่อนก็ยังบ่ทันแล้วแบบมายามใดก็ยังแต่เช้าเอเดลูกก็อยากให้เรือนแล้วก่อนจั่ง
อืม
มาไว้มาไว้
เรื่องเปิดใจจั่งค่อยว่ากันมีทุกอย่างเป็นของตัวเองก่อนหั้นนะ
โดย โดยแม่นแม่นแม่นเพราะว่าอ่าคือเว้าหั้นแหละอ่าสิว่าจั่งใดล่ะเนาะทุกคนก็หนึ่งมาอายุก็ยังหนุ่มยังน้อยนำหั้นแหละเนาะก็บ่บ่อยากให้คิดเรื่องนี้ปานใด
โดย
โดยถ้าสมมุติว่าสิเปิดใจให้คนคนหนึ่งก็ต้องแบบอ่าศึกษาใจกันไปโดนโดนเนาะ
โดย
โดยก็แบบเบิ่งเบิ่งกันไปหั้นแหละอีหล่าเอ้ยเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดแบบว่าสิเพิ่นรับเราได้บ่หรือว่าแนวใดหรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย อ่าเนาะก็คือเว้าคือกันนั่นแหละเราก็แบบยังอุบไว้ก่อนเรื่องนี้เราบ่ขอเว้าถึงมันซะก่อนหั้นนะแบบว่าเรือนเราแล้วก่อนเราก็อยากได้เรือนก็อยากสร้างอยากสาให้พ่อแม่มีเรือนมีซานให้แม่ใหญ่ได้อยู่ให้น้องได้อยู่ก่อนหั้นนะ
อืมๆ อืม
บ่อยากก็คือว่าเรามีเวียกเฮ็ดงานทำเป็นของตัวเองรักษาตัวเองกุ้มแบบ กะว่าคิดใส่ว่าอนาคตข้างหน้าของตัวเองสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
อืมอ่าอยากฝากถึงบ่แบบว่าอ่าบางคน หรือว่าอ่าบาง เอฟ ซี เพิ่นก็ยังแบบเข้าใจผิดๆเนาะแบบว่าอ่าทักข้อความมาว่าน้องโบเพิ่น รับได้จริง บ่อิหยังประมาณนี้หั้นนะก็
ก็ ฝากถึงเพิ่นเนาะว่า เอฟ ซี ผู้ใดที่ยังบ่เข้าใจก็คือแบบว่า อัน ที่ว่าให้รับได้นะ คุยได้ลมได้อันที่ว่าเออคุยกันแล้วอยากให้เอาเป็นแฟนนี่ตัวนี้คือยังบ่รับปากคือยังปะไว้ก่อนเราก็ยังคือยังตัดสินใจบ่ได้หั้นนะเว้าง่ายง่ายก็
อืม แล้วคนที่แบบว่าทักเข้ามาแบบผู้อ่าอายุหลายแบบ อ่าถือว่าเราอ่านับถือแบบ อ้าย
อ้ายหรือว่า
อ้ายรักน้องรักเนาะ
อ้ายรักน้องรักหรือว่าพ่อบุญธรรมจั่งซี้นะหรือว่าพ่อืแม่
อ ม
ลุงป้าอาวนี่ละ
โดย ก็ถือว่าอ่าก็บ่บ่อยากให้เข้าใจผิดเนาะเพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่าอ่าไผก็รักน้องโบเนาะเพราะเพิ่นก็มีความเป็นตะมุตะมิน่ารักทุกคนเด้
โดย
<laughs> งามเนาะก็คือเว้าหั้นแหละก็ อ่าเรื่องความรักนี่มันก็เกิดขึ้นอยู่กับสองคนแต่เราก็คือว่าแล้วเราบังคับจิตใจไผบ่ได้เนาะบางเทื่ออาจจะว่าเรา
โดย
นั่นอยู่หั้นแต่บางเทื่อมื้อหนึ่งเราเจอคนที่จริงใจหรือว่าแบบเราลมกันถูกคอก็มีเนาะ
โดย
โดยแต่จั่งใดก็อ่าคือเว้าหั้นแหละอีหล่าเอ้ยก็อยากให้อ่า มีเวียกเฮ็ดงานทำก่อนเนาะโดยมีนั่นมีนี่เป็นของตัวเองก่อนอีหล่าเอ้ยจั่งค่อยเปิดใจลมกับคนอ่าแบบคนรักอืมก่อนที่แบบนั้นเราก็ต้องศึกษาเบิ่งคักคักเนาะ โดย และบัดนี้อะจบไปซะเรื่องประเด็นตัวนี้เนาะก็มาเคลียร์ใจกันน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ได้ยินอ่าเบิ่งในคลิปเพิ่นหั้นแหละก็โอ้ <laughs> ก็บ่ธรรมดาได้นี่ว่า
โดย
<laughs> โดยอ่ะก็ถือว่าเรื่องนี้ก็จบไปซะเนาะอีหล่าเนาะ
โดยก็บ่อยากให้มันมีค้างๆคาๆก็แบบว่าให้มันจบส่ำนี้แล้วก็จบในคลิปนี้ซะ
โดย
โดย
<laughs> โดย เพราะว่าหลายผู้หลายคนก็ยังโอ้ยคิดสนใจเนาะแบบว่าอ่าก็คือเว้าหั้นแหละแบบ อ่าผู้บางคนเพิ่นก็แบบสนใจหั้นนะอีหล่ะเออ
โดย
<laughs> โดยเอ้าก็บ่เป็นหยังเนาะซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเข้าประเด็นเรื่องเรือนต่อบัดนี้เนาะก็ขอให้จบส่ำนี้ซะก็เรื่องความรักนี่ก็ อ่าสิว่าจั่งใดมันก็ มันห้ามกันบ่ได้ดอกเนาะอีหล่ะเนาะเรื่องห้ามกันนี่ห้ามบ่ได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจใจคออ่านิสัยใจคอแล้วก็
โดย
คนสองกำสองฝ่ายเนาะ
โดย
โดยอ่ะให้จบส่ำนี้ซะตัวนี้ก็ก็บ่อยากให้เข้าใจผิดเนาะแบบว่าอ่าอายุ หว่าง เจ็ดแปดสิบเนาะ
โดย
อ่าหกเจ็ดสิบว่าซั่นซะทุกคนเลย <laughs> ก็คันสิว่าแล้วก็อ่าอายุหลายเกินไปเนาะ
โดย
อืมๆๆๆก็บ่เป็นหยังเนาะก็บัดนี้มาต่อเรื่องเรือนบาดนี้เอ้าบาดนี้แล้วเรื่องเรือนเรื่องซานได้ไสล่ะเป็นจั่งใดซะบัดนี้
ก็เดี๋ยวนี้ท่าช่างกับนั่น ท่าแต่ช่างแล้วก็มีอั่น ท่าสังกะสี ท่าเพิ่นมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ ท่าเลยคือรอช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้ คือแบบว่ามันก็มีงบเข้ามาแหน่แล้วหั้นนะ
อืม คือมีงบเข้ามาแล้วแม่นบ่
โดยทางบ่เตียงเพิ่น
โอ้คือเพิ่นสิมาจัดการให้บ่อีหล่ะ
คือ โดย คือถ้าช่างเข้ามาแล้วก็
โอ้
เพราะว่าช่างในบ้านเราเพิ่นบ่เฮ็ดให้แล้วคือให้เลาหาช่างให้เลย เลาช่างประจำตัวเลาหั้นนะ
อืมบัดนี้ก็คืออ้ายเพิ่นก็สิจัดการให้เองเลยบัดนี้
โดย
อืมอาๆดีใจนำเนาะดีใจนำก็
โดย
คือเว้าหั้นแหละมาแต่ละเทื่อนี่ก็ตั้งเสาเกเรอยู่เนาะ
โดย
โดยก็ทางอ้ายเพิ่นมาส่งข่าวดีมื้อใดอีหล่ะ
มื้อวานนี้
โอ้สดๆร้อนๆเด้ซะนี่
โดย
โอ้
เพิ่นเข้ามาตอนแลง
<laughs> มาสดๆร้อนๆเลยเนาะ
โดย
อืมเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นว่าสิเอาช่างมาแต่พู้นบ่
โดยเพิ่นสิเอาช่างมาแต่พู้น แล้วก็สังกะสีเพิ่นก็สิซื้อมามุงให้นะ ประมาณนี้แหละ ขึ้นคือข้าวมันก็ต้องขึ้นหลายคนเนาะ
อืม
ก็หาพี่หาน้องแถวนี้ล่ะไปช่วยกันนะ แบบว่าช่างผู้เดียวมันก็เฮ็ดบ่แล้วหั้นนะ
แม่นแม่นๆๆๆก็ต้องจับคนละไม้คนละมือเนาะช่วยกันทุกคนเลยอืมแล้วบัดนี้แบบอ่างบค่าสร้างที่แบบว่าอันขึ้นโครงได้ไสล่ะ
โดย เลาว่าเลาสิเอานำแต่หมื่นหนึ่ง ว่าแต่ว่าเพิ่นเว้านะ ช่างที่เลาสิหามาน่ะเลาสิเอานำหมื่นเดียว
โอ้ขึ้นโครงซื่อๆฮะ
โดยขึ้นโครงมุง
เรือ มุงเรียบร้อยบ่
โดย แล้วก็ขึ้นโครงมุงเรียบร้อยแล้วเลาสิเอานำแต่หมื่นหนึ่ง
อืมก็ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะสร้างนี่สร้างอันขาประจำทางช่องบ่เตียงเพิ่นบ่อีหล่ะ
โดย โดย ช่างแก้ว
โอ้เพิ่นสิเอานำแต่มื้อเดียวเนาะ
โดย
โอ้อาๆดีแล้วล่ะอีหล่าเอ้ยเนาะก็ความหวังก็ให้เป็นจริง
โดย
สาบาดนี้เนาะเพราะว่าเช้านี้ก็ตั้งเกเรมาแต่โดนแหละทุกคนเลย
โดย
อืมก็คือบัดนี้หั้นรอทางพุ่นอ่าแล้วเวียกแล้วงานเพิ่นแล้วบ่อีหล่ะหรือว่าถ้าเพิ่นมื้อใดมาเพิ่นแจ้งข่าวมาอีกเทื่อหนึ่งบ่
รอทางเพิ่นแล้วเวียกแล้วงาน แบบว่าเพิ่นก็มีงานอยู่สองงานนะ แต่ว่าเพิ่นแล้วบ่โดนดอก
อ
อีกจักืสองสามมื้อหรือว่าสองสามอาทิตย์นี่ล่ะ
ม
ก็เพิ่นก็แล้ว เพิ่นก็มาต่ออีกงานหนึ่ง
โอ
งานนั้นก็ประมาณสองสามมื้อขึ้นหลังคาไว้เพิ่นก็เลย
้
เพิ่นก็สิมาเฮ็ดดำเนิน ดำเนินการต่ออยู่ทางพี้นะ เพิ่นว่า
โอ้ก็คือเว้าหั้นแหละทางอ่าสร้างเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าเวียกงานหลายเนาะก็ไปพุ่นมาพี้โอ้ก็ดีใจดีใจนำหลายๆ
โดย โดย
ก็คือดีแล้วเนาะดีจากสร้างเก่าหลาย
โดย
คือสร้างเก่านี่บ่แม่นหมื่นห้าพู้นบ่ขึ้นโครงมุงหลัง
พู้นแหละ ว่างนั้นล่ะ
<laughs> โดย และบัดนี้ก็คือเอาสร้างนอกบ้านมาเลยเนาะบัดนี้
โดย
<laughs> คือผู้เก่านี่ก็คือบ่ได้เอามาแล้วทุกคนนี่เนาะเพราะว่าก็คือเว้าหั้นแหละ อ่า ก็อยากมีปัญหาแหน่เนาะ
โดย
<laughs> ให้คิดใส่แต่ตอนเรื่องไม้แล้วเนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าเรื่องไม้เรื่องตอกนี่ครบเบิดแล้วบ่อีหล่ะ
เบิดแล้วครบเบิดละมาได้ครบเบิดละแต่ว่า หลังจากที่ได้ไม้มาเลาก็ตัดปัญหาว่าเลาย้าเฮ็ดบัดนี้หั้นนะคือแบบว่า
อื
คือเลาน่ะอยากได้ราคาแพงกว่าหั้นเฮ็ดเรือนน่ะ
ม
เพราะว่าเลาเคยเลาเคยเว้าเว้าอายุไสเพิ่นก็ให้ส่ำเลาเว้าหั้นนะ
อื
สมมุติเลาอยากได้สี่หมื่นห้าหมื่นหรือว่าหกหมื่นก็ก็ให้เลา
ม อืมอืมอืมแบบอ่าขอถามอีกประเด็นหนึ่งเนาะอีหล่าแบบคือ เอฟ ซี หลายๆผู้หลายๆคนก็แบบว่าถามจังอ่ามุกอ่าเอื้อยมุกมานี่แบบ คือพี่น้องนี่พี่น้องแบบว่าลูกของอันแม่ตู้บ่หรือแบบใดหรือพี่น้องแบบใดอีหล่ะอันเคลียร์ประเด็นกันดูตัวนี้นะ
เมีย อันคือที่ว่าพี่น้องนี่เนาะ คือเมียเลาน่ะ เป็นลูกของเอื้อยของพ่อเฒ่าลา เอ้อ เป็นลูกของน้องของพ่อเฒ่าลา พ่อเฒ่าลา พ่อเฒ่าลาล่ะเป็นพ่อเป็นผัวของแม่เฒ่าไพคือเป็นแม่เฒ่าเป็นพ่อเฒ่าของน้องเอง แล้วเอิ้นในนามพี่นามน้องกัน
อืม โอ้ก็มาไล่เบิ่งแล้วก็แบบไกลเติบแม่นบ่
โดย
โอ้คิดว่าแบบอ่าลูกของอันแม่ตู้บ่แม่น
บ่แม่น
อืมคือเมียเรา
คือเมียเลาเป็นลูกนอนของน้องของพ่อเฒ่า บัดนี้พ่อเฒ่าล่ะบัดเป็นอ้ายของแม่ของผู้เมียเลาหั้นอีก
โอ้
บัดนี้แต่ว่าพ่อเฒ่าล่ะก็เป็นผัวของแม่เฒ่าไพอีก แต่ว่าเลาเสียได้หลายปีแล้วแล้วพ่อเฒ่าก็ได้
อืม อื
ไปน้อยเบิ่งออกลูก
ม งัวก็สิมาสัมภาษณ์นำบ่อันนี้บ่สู <laughs> ตุ้ยแท้ <laughs> โอ้ก็คิดว่าอันใกล้ๆนี่ก็ก็คือว่าไล่ตามบ้านนอกคอกนาเราก็เป็นญาติอยู่หากญาติห่างๆเนาะโอ้ก็ในนามว่าป้าลุงคือเก่าหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
โดยเป็นญาติอยู่ทุกคนเลยแต่ว่าญาติห่างๆคือผู้บางคนเพิ่นก็แบบว่าอ่าสิว่าจั่งใดเนาะผู้บางคนเพิ่นก็เข้าใจผิดว่าอันเอ้าแม่ตัวเองแท้ๆเป็นหยังคือแบบอ้าวเฮ็ดแนวนี้อิหยังประมาณนี้แบบพี่น้องตัวเองกันแท้ๆแบบเอ่อลูกเอื้อยลูกน้องแท้ๆอิหยังประมาณนี้นะความเป็นจริงแล้วก็บ่แม่นเนาะ
โอ้มันบ่แม่น โดย
อืมคือแบบว่าพี่น้องอยู่แต่ว่าพี่น้องห่างๆรุ่นอะพี่น้องลูกของฮะลูกผู้ใดล่ะบัดนี้
ลูกของ อั่น น้องของพ่อเฒ่า
น้องของพ่อเฒ่า
โดย
พ่อเฒ่าน่ะเป็นผัวพ่อแม่ตู้
ผัวของ โดย
โอ้ โดยก็ถือว่าอ่าบ่แม่นบ่แม่นญาติอันแบบอ่าเป็นลูกเอื้อยลูกน้องเนาะ
โดย
อืมๆหลานว่าซั่นซะหลานบ่
มันแบบ หลาน หลานของแม่เฒ่าอีกว่าง่ายๆบัดเลาก็ในนามผู้ใหญ่แหละเอิ้นเลาลุงหั้นนะ
หลาน อืมโดยโดยก็
บัดนี้ผัดก็จั่งสิเอิ้นในนามพี่น้องค่ะ บัดน้องของของเลาอีกผัดมาเอาอันน้าสาวเรา น้าสาวเลาผัดลูกของน้องของแม่เฒ่าเราอีก บัดนี้ก็เลยเอิ้นตามตาม้ตามกันไป
โอ <laughs> โดยพี่น้องมาพี่น้องคือเก่าแบบนี้บ่เออโดยก็เลยว่าอ่ามาเป็นป้าเป็นลุงกันเนาะอื
โดย โดย โดย
มก็ในความเป็นจริงก็ป้าลุงคือเก่าหั้นแหละแต่ว่าอ่าเว้าในนามแบบญาติอยู่หักยังญาติห่างๆอยู่เนาะก็บ่แม่นว่าใกล้ชิดปานใดทุกคนเด้
โดย
บ่แม่นว่าอ่าลูกเอื้อยลูกน้องแบบว่าของแม่ตู้พ่อตู้เนาะบ่แม่นทุกคนเด้อืมอือๆก็เข้าใจแล้วบัดนี้เนาะแต่ก่อนก็เอื้อยก็เข้าใจคือเพิ่นเด้
โดย
<laughs> ก็เข้าใจคือเพิ่นว่าอั่นลุงคำว่าลุงนี่เป็นอันอิหยังวะแบบว่าอันเป็นเอื้อยแม่โตบ่อิหยังประมาณนี้นะก็คิดว่าปะ
เราก็ยังหากะรู้ว่าบ่ได้ดนนี่ได้ เอ้อ เข้าใจผิดแต่ดนว่ะ
เอ
ลุงลุงเกินมาแต่เหิงแล้วคิดคิดว่า
อ
ทีแรกนะคิดว่า เออ ลุงเขยนี่เป็นลูกของพ่อเฒ่า บ่แม่นอันแบบเป็นลูกติดของพ่อเฒ่าเราซื่อๆแต่ว่าที่จริงมันบ่แม่นบัดนี้
อืมแท้ลุงแล้วก็ลุงห่างเนาะ
โดย
โอ้ก็พี่น้องคือเก่าหั้นล่ะทุกคนแต่ว่าพี่น้องห่างๆเนาะ
โดย
สมพอสมพอละแบบว่าอันคำเว้าคำจาเพิ่นแบบว่าบ่อยากแคร์ปานใดเนาะ
โดย
อืมคันว่าญาติแบบติดๆกันนี่ก็เพิ่นก็สิยังแบบเกรงกำอ่าเกรงกันในคำเว้าอยู่เนาะแต่ว่านี่ก็คือเว้าหั้นแหละคันอ่าตีความเสมอภาคก็เพิ่นก็บ่บ่อยากอันนั้นปานใดแล้วเนาะเพราะว่าญาติก็ญาติไกลๆแต่ว่าคือเว้าแล้วเราก็อ่าเอิ้นในนามเนาะอื
โดย โดย
มเข้าใจนำเดียวกันเด้อทุกคนในบัดนี้เนาะ <laughs> ก็มาถามอันเอื้อยก็โอ้เอื้อยก็คิดว่าอันเป็นหยังเป็นอ้ายของแม่โต
โดย ทีแรกเราก็คิดแบบนั้นแหละ
อืม
แต่พอเราก็สิเราก็สิบ่รู้
อ่านั่นแหละเพราะว่าในคลิปเอื้อยก็เคยถามโตเนาะ
โดย
เออ <laughs> เอออ่ะเข้าใจคือกันเด้อทุกคนเลยเนาะบัดนี้ <laughs> ผู้บางคนเพิ่นก็ถามหั้นนะแบบเอ้าเป็นหยังแบบพี่น้องก็คือแบบเฮ็ดบ่คือพี่น้องแท้หั้นนะ
โด ย โดย
อืมอืมๆความหมายก็คือแบบนี้นี่เองเนาะ
โดย
โดย <laughs> เอาจั่งใดก็คือจั่งเอื้อยเว้าหั้นแหละอีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
ก็เรื่องความฮอกความรักก็บ่พาบืนซะ
โดย
เออก็คือว่าแหละเราก็อายุยังหนุ่มยังน้อยอยู่ก็มีหยังของตัวเองหรือว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ
โดย โดย
เวลาถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเราได้อ่าเป็นครอบเป็นครัวเชื่อว่าทุกคนนี่ก็ต้องมีลูกมีผัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ก็พอได้ยังว่ามีอ่าเวียกเฮ็ดงานทำเป็นของตัวเองเนาะเวลาเอาลูกเอาผัวไปก็ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองก็ก็คือว่าหั้นแหละแบบอ่า หน้าที่การงานก็การเงินหยังก็คือสิไคแหน่อีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
โดยอ้าวจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับป่าก่อนบัดนี้เพราะว่า
โดย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแดดส่องหูส่องตาเลย
ก็ ค่ำเติบแล้วได้นี่เนาะ
<laughs> โดยเอาไว้มื้อหน้าฟ้าใหม่เพิ่นแหละเอื้อยก็สิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เด้อ
โดย
โดยอ้าวท้ายนี้ก็สำบายดีเด้ออีหล่าโดี
สำบายด สำบายดี
ยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือจางชี้แจงในคลิปเลยเนาะ โดยอ่ะท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี